เป็นไงพี่เก้าการกลับมาครั้งนี้
ค่ะ
กับซีรีส์
ก็
Sapphic
ดีใจค่ะ ก็ได้เล่นช่องใหม่ๆ แล้วก็ ดีใจที่มีนักแสดงที่แบบมีประสบการณ์หลายๆท่านอยู่ในเรื่องนี้ด้วย แล้วมันก็เพิ่มความสนุก เพิ่มความแบบ มันเป็นความแบบไม่ใช่ตลกฝืดอะค่ะ <chuckles> มันเป็นความแบบ comedy ที่แบบน่ารัก แล้วก็คิดว่าการตัดต่อหรือว่าจังหวะ comedy ของพวกเราอะทุกคนน่าจะชอบ ค่อนข้างมั่นใจ <chuckles>
ก่อนรับเล่นเรื่องนี้พี่เก้าคิดนานไหมคะ
ค่ะ ไม่นานเลยค่ะ คืออยากเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าแบบไม่มีใครติดต่อมา <chuckles>
อืม
คืออยากเล่นตั้งแต่แรกแล้วคงไม่มีใครคิดว่าเราอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยด้วย
หมายถึงซีรีส์แนวนี้ทางด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแนวนี้ใช่ คือจริงๆหนูดูแบบ ตั้งแต่ของน้องฟรีนน้องเบคเนาะตั้งแต่ตอนช่อง3ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ๊ะนี่มันเรานั่งดูนานมากแบบตอนแรกๆเลยของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไป
อืม
search ดูอ้าวเจอ IG แบบ Girl Love เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าสนใจอยากเล่นจังทำไมไม่มีใครติดต่อมาเลยอะไรอย่างเงี้ยพอทาง Welcurve ติดต่อมาก็รู้สึกสนใจแล้วก็แบบ อยากลองเล่นดูตอนนั้นเขาก็ยังหาคู่เราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ประทับใจในเรื่องของการแบบ presentation ของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาจะทำประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกสบายใจกับการร่วมงานกับทางบริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสน่ห์อะไรที่พี่เก้าเลือกที่อยากลองสายด้านใน ด้านทางนี้
หนูรู้สึกว่าเล่นกับผู้หญิงมันสบายใจค่อนข้างสบายใจไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ อย่างถ้าเราเล่นกับเพศตรงข้ามเนาะเราก็จะมี <chuckles> หนูเป็นคนแบบเป็นคนขี้กลัว <chuckles> เป็นคนขี้กลัวเห็นอย่างเงี้ยเกิดมาจากบทสไปซ์อะไรอย่างเงี้ยจะดูแบบมีความกล้าๆใช่เปล่าแต่จริงๆหนูเป็นคนติ่มมาก <chuckles> หนูเป็นคนขี้กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบก็จะค่อนข้างกลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโชคดีมากที่แบบเหมือนที่ผ่านมาที่เราเล่นกับ พี่ๆพระเอกหลายๆคนนะทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็เป็นเหมือนเพื่อนผู้ชายพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบเราค่อนข้างแบบรู้สึก safe zone อะยังไม่เคยเจอแบบว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมาเล่นกับ น้องเนาะแบบน้องเจนอะก็รู้สึกว่าเขาแบบ มันทำงานด้วยกันง่ายค่ะเพราะว่าผู้หญิงจะมีความการแสดงค่อนข้างเก่งอะ <chuckles> บอกตรงๆก็คือแบบค่อนข้างแบบ เขาค่อนข้างผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วก็เรารู้ว่าเราควรจะเล่นอะไรเราควรจะทำอะไรแบบไม่ต้องผู้กำกับไม่ต้องสั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราห่างจากเรื่องนี้นานไหมกว่าที่เราจะกลับ comeback มา
อะไรนะคะ
เราห่างจากเรื่องนี้มากไหมเหมือนเรา comeback กลับมาหลายคนมองแบบเฮ้ยเราหายไปนานเลยแล้วมาเรื่องนี้เลย
จริงๆหนูอะถ่ายตลอดเลยค่ะแต่ว่ามันก็มีบางเรื่องที่ไม่ได้ on air มีบางเรื่องที่ไม่ได้ on air แล้วก็มีบางเรื่องที่อาจจะไม่ใช่ฐาน target คนส่วนใหญ่แบบ mass มากอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ไปตามที่ต่างๆอย่างล่าสุดแบบ ถ่ายของช่อง3แต่ว่ายังไม่ได้ on อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการแบบยังไม่ได้ on เกิดขึ้นแล้วก็ มาถ่าย ของแกรมมี่นะคะแล้วก็ได้ on ก็ได้ on
ก็ได้ออน
แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบเหมือนคนส่วนใหญ่อาจจะไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นน้องๆแล้วก็จะมีแบบเหมือนต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีถ่ายซุ่มแอบซุ่มไปถ่ายของ Netflix ค่ะกับอาโปกับพี่โมสค่ะซึ่งกำลังจะ on air ซึ่งก็นานแล้วยังไม่ได้ on อะไรเงี้ยก็อยู่ในกระบวนการแบบ post production อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเรื่องนี้จริงก็ถ่ายตลอดค่ะ
ก็คือแสดงว่าต่อไปก็จะได้เห็นผลงานของเรา ออกมาเรื่อยๆเลย
กลัวจะเป็นรวดเดียวเหมือนกันค่ะแบบสิ้นปีนี้รวดเดียวจบหายไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่หรอกคิดว่าแบบเรียกว่ากระแสไอซีรีส์เรื่องนี้มันปังมากเราแบบมีเตรียมรับความดังความอะไรไว้ยังไงบ้างคะเก้า
อุ๊ยหนู
เนี่ย inter fan
ก็ หนู คือเราอยากให้ผลงานมันออกมาดีอยากให้ทุกคนชื่นชอบแล้วก็พูดถึงอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังมากจนเกินไปจนขนาดที่แบบว่า เฮ้ยต้องบูมมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่ใน part ของเราอะค่ะคือเราก็ นักแสดงเราทำได้แค่นี้เนาะแล้วก็ที่เหลือมันเป็นเรื่องของการโปรโมตเป็น post production การตัดการอะไรอย่างงี้ออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องเนี้ยแฟนๆคาดหวังกับตัวเก้ามากเรากดดันไหมกับเรื่องนี้หรือแนวนี้ด้วย
อุ๊ยอย่าคาดหวังเลยค่ะ <laughs> หมายถึงว่า หนูก็เต็มที่ในมาตรฐานของหนูที่แบบเราทำการแสดงมาแล้วเนาะก็ หนูว่าแต่ละเรื่องซีรีส์หรือว่าละครแต่ละเรื่อง มันมีหลายขั้นตอนไม่ใช่ว่าเราคนเดียวจะทำให้ทุกอย่างมัน perfect หรือว่ามันออกมาดีที่สุดนะคะ
แล้วช่วงเนี้ยเหมือนซีรีส์วายซีรีส์บูมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยเรามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
ค่ะ เออไม่ค่อยกังวลค่ะเพราะว่าอย่าง ถ้าบอกความรู้สึกส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยกังวลค่ะเพราะว่า ซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราเรารู้ว่าอะไรของเรามันมีความ unique หรือว่า signature ของเราเป็นลายเซ็นของพี่ฟิลออกมาแล้วก็ตัวหนูกับตัวเจนก็ หนูมั่นใจว่าทั้งสองคนเนี่ยจะทำให้ตัวละครมีเสน่ห์แล้วก็ทุกคนก็จะ ถ้าได้ดูเรื่องนี้ก็จะหลงรักตัวละครไปพร้อมกับเราค่ะ
อืมอ่ะก็เรียกว่าต่อไปนี้ก็จะได้ดูผลงานเก้าเนาะ
ค่ะขอให้อย่ารวดเดียวนะพี่ <laughs> หนูก็ไม่รู้แบบปุ๊บ on หมดแล้วแล้วเอาหายไปเลยอย่างเงี้ย
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนะคะ
เก้าทางขวานะครับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคเก้าครับ